สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะ มื้อนี้อีนางหยุดงานเนาะค่ะเนาะ วันอังคาร แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอีนางกับพ่อใหญ่สิขับรถเข้าในเมืองวดค่ะ ไปขนไม้แล้วก็จะไปคุยกับโรงเรียนเรื่องที่ว่ามาเก็บเงินค่าปรับอีนาง ที่ว่าอีนางบ่ไปสอบสังคมแบบงงๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละ ก่อนอื่นก็จะพาพี่น้องออกย่างเล่นรอบบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ อีนางเอาบักม่วงแล้วก็พริกเกลือมานั่งกินนำ โอ้ย อากาศหนาวพี่น้องเบิ่งค่ะ หิมะตกแล้วค่ะ หิมะตกแล้ว เริ่มตกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ยังตกบ่หลายดอก แต่ว่าก็มีนั่นล่ะหิมะ มองไปทางใดก็มีแต่สีขาวแล้วพี่น้อง โอ้ย ตื่นมื้อนี้นอนเต็มอิ่ม ตื่นสวยๆ โอ้ย หิมะตก อันนี้อีนางตายแล้วพี่น้องค่ะ อัน อิหยังวะ ใบอิหยังวะที่เขากินกัน กินกับขนมจีนนะแม่พี่น้อง อีนางหาหม่องนั่งก่อนเด้อ โอ้ย มีแต่หิมะ ตูดอีนางสิบ่เปียกซะบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย อากาศหนาว โอ้ย เย็นดากพี่น้องค่ะ เห็นบ่ สีมันก็จะสว่างสว่างสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มากินบักม่วงกันพี่น้อง อีนางเฮ็ดพริกเกลือมา บักม่วง ได้มาจากร้านไทยนั่นแหละค่ะ บักม่วงน้ำดอกไม้ ก็มีความเปรี้ยวอยู่ สะใจ มีลมเนี่ยพี่น้อง มีลมหน่อยๆ อากาศติดลบอยู่มื้อนี้นะ เมื่อวานนี้นางไปเรียนขับรถ เรียนขับถนนลื่นพี่น้อง 3 ชั่วโมง เจอไป 5,850 คนพี่น้องเอ้ย สุดเลย เที่ยวเดียวเด้อ มื้อเดียว 3 ชั่วโมง 5,800 คน เอ้ย 5,850 คนพี่น้อง แพงขนาด โอ้ย ว่าหามึงเอ้ย แพงคักกะด้อกะเดือ แล้วก็เหลือขับแซง เหลือเรียนขับแซงแล้วก็เรียนขับระยะไกล บ่รู้ว่าสิได้จ่ายเท่าใดเนี่ยพี่น้องคะ โอ้ย ขนาดว่าเราซื้อรถมาฝึกขับเองแล้วนะ ฝึกขับกับพ่อใหญ่แล้วอะ ฝึกขับจนเป็นแล้ว 30,000 ก็บ่รู้ว่าสิอยู่หรือเปล่าพี่น้อง อันนี้ก็เรียนไป2 เดือนนี่ก็จ่ายไปเกือบ20,000แล้ว ลมหลังบ้านคือหนาวแท้วะ มะม่วงแซ่บพี่น้อง มื้อนี้อีนางดีใจพี่น้องเอ้ย อีนางได้ส่งเงินกลับบ้าน เดือนนี้อีนางได้ส่งเงินกลับบ้าน แล้วก็ได้เฮ็ดศาลพระภูมิใหม่พี่น้องค่ะ ศาลพระภูมิอยู่บ้าน อีนางตั้งใจที่จะเฮ็ดศาลพระภูมิใหม่แต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่มีเงิน บ่มีเงิน แล้วก็รอบที่แล้วที่อีนางเฮ็ดฐานศาลพระภูมิใหม่เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเอง แล้วก็ใช้ศาลพระภูมิเก่าที่ว่าแม่อีนางเคยซื้อเอาไว้ แต่นั่นก็ผุๆพังๆแล้วพี่น้องคะ แต่ด้วยความที่อีนางยังบ่ทันมีเงินน่ะนะ ยังบ่ทันมีเงินซื้อก็เลยว่า เออ เฮ็ดฐานก่อน เฮ็ดเองเด้ โบกปูนเอง ขุดเอง โบกปูนเอง ก่ออิฐเอง ทุกอย่างเลย ปูกระเบื้องเอง เฮ็ดกับพ่อใหญ่กับตาของอีนาง ตาอีนางเฒ่าๆแล้วเนาะ ลาวก็ซอยเฮ็ดน่ะนะ ก็ซอยกันกับน้องสาวเนาะ เฮ็ดเองก็บ่ค่อยตรงดอกพี่น้องคะ ปูกระเบื้องก็เอียงๆ <laughs> บ่ตรงเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เฮ็ดแบบว่าพอให้ได้แบบว่า พอให้ได้มีฐานตั้งอะนะ เออ แล้วก็ยก แล้วก็ใช้ศาลอันเก่าก่อน แล้วพอบัดทีนี้อีนางก็พอเฮ็ดอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลี้ยงหัวมุงหัวหมูอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีนางก็อธิษฐานเนาะว่า คันว่ามื้อใดลูกหลานมีตังค์ มีตังค์พอ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ใหม่เด้อว่าซั้น เดี๋ยวสิซื้อศาลให้ใหม่เด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดฐานให้ใหม่งามๆเด้อว่าซั้น แล้วบัดทีนี้อีนางมาอยู่นอร์เวย์จะ 2 ปีแล้วล่ะค่ะ เดือน 2 ปี วันที่ 2 ปีเลย อีนางก็พอได้เฮ็ดงาน พอได้มีตังค์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยส่งให้ทางบ้านเฮ็ดศาลใหม่ ซื้อศาลใหม่นั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดศาลใหม่ เฮ็ดฐานใหม่ ปูกระเบื้องใหม่ อิหยังใหม่ โบกปูนใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ด ตอนนี้แม่อีนางก็กำลังเฮ็ดอยู่ อีนางเพิ่งได้ส่งเงินไปเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ว่าได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง อีนางเป็นคนที่บ่ค่อยมีตังค์เนาะ บ่ค่อยมีตังค์ ได้ผัวฝรั่งเขาก็บ่ได้ให้ <laughs> ได้ผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกก็ได้มีโอกาสให้อีนางได้ขึ้นมาเฮ็ดงาน หาเฮ็ดงานเอง เป็นหยังอีนางคือตั้งโทรศัพท์เอียงๆ หาเฮ็ดงาน ได้เฮ็ดงานเอง ได้หาเงินเองเนาะค่ะ แต่ก็จะส่งเงินกลับบ้านอย่างเดียวก็บ่ได้ เพราะว่าจะต้องมีปัญหากับผัวอยู่นี่แน่นอนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่นี่เราก็ต้องออกอะนะ ชีวิตหลักๆเลย เฮาย้ายมาอยู่เมืองนอกนี่ ชีวิตการกินการอยู่เฮาก็ต้องทุ่มเททางนี้นำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะไปให้สามีออกอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ สามีอีนางก็ปลดเกษียณแล้วจั่งซี้นะ เขาก็กินแต่เงินเกษียณของลาวอะนะพี่น้อง นั่นแหละ อีนางก็พอเงินออกมาก็ใช้จ่ายทางนี้เนาะค่ะเนาะ ค่าอยู่ค่ากิน แล้วก็ค่ากินของอีนางต่างหากแหน่เนาะค่ะเนาะ ของส่งของใช้ส่วนตัวอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็นอกนั้นก็ส่งกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ บางเดือนก็บ่เหลือเก็บดอกพี่น้องค่ะ บางเดือนก็บ่เหลือเก็บ คันว่าอีนางบ่หางานเฮ็ดเพิ่มนี่บ่พอแน่นอน แล้วก็อีกอย่างช่วงนี้นี่อีนางเรียนขับรถต้องจ่ายเองทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยมี แต่อย่างน้อยก็ต้องมีเหลือ ต้องมีเหลือให้ส่งบ้านเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เรียนขับรถเสร็จแล้วนั่นล่ะ อีนางคิดว่าทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น อีนางคงจะมีเงินเก็บเนาะค่ะเนาะ แต่อย่างน้อยเดือนนี้อีนางก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่อีนางตั้งใจไว้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็จะเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยเพื่อที่จะเฮ็ดทางบ้านทางไทยน่ะให้ดีขึ้นนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีนาง นอกจากตัวอีนางเองแล้วก็ครอบครัวของอีนางนี่คือติดลบเลยเนาะค่ะเนาะ อีนางเริ่มต้นจากศูนย์เลยเนาะค่ะเนาะ กับครอบครัวของอีนางนำ ค่ะ ครอบครัวทางไทยก็คือติดลบเลย เริ่มต้นจากตรงนั้นเลย ก็ค่อยๆเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะ โอ้ย อีนางหนาว ลมพัดพี่น้อง ตะกี้นี่ก็บ่ค่อยหนาวส่ำใดดอก กินบักม่วง เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะออกไปบดแล้วค่ะ <laughs> หนาวจนบักม่วงเย็นบัดทีนี้ แม่งเข้าบ้านแล้วพี่น้อง หนาว ลมพัด เข้าบ้านเถอะ บ่ไหว หนาวโพด หิมะค่ะ เดี๋ยวมันสิตกหลายกว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวหิมะสิตกหลายกว่านี้ โอ้ย บรรยากาศแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งหมอก เทิงเขามีแดดด้วยนะ แดดแล้วก็หมอก น้ำ ลมพัด โอ้ย หนาว เข้าบ้านกันเถอะพี่น้อง ไปออกเดินทางเข้าในเมืองวดกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งรถสภาพ <laughs> รถหน้าร้อนหน้า เอ้ยรถหน้าหนาวหน้า winter รถตอนช่วงที่หิมะตกนี่บ่ต้องถามหาความสะอาดของรถเด้อพี่น้องเด้อ ถึงจะล้างพอล้างรถเสร็จปุ๊บขับออกมาข้างนอกก็เลอะคือเก่าค่ะ สกปรกมากช่วงหน้าหนาวพี่น้องรถ ไปเข้าในเมืองกัน โอ้ยรถเอาไปขนไม้ขนอิหยังพี่น้อง มีแต่ความสกปรก ไหนนั่ง หามเงย ต้องลดเสียงเพลงลงค่ะเพราะว่ามันเอาเขาอันนี้บ่ได้อีนางเปิดความร้อนที่นั่งก่อนพี่น้อง เฮ้ย นี่ค่ะ ระบบมือเราก็สามารถที่จะเอาความร้อนลงหรือว่าขึ้นก็ได้ แล้วก็จะเอาความร้อนเท่าใด โอ้20เอา22 23พี่น้องค่ะ หนาวหนาว รอพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ยังไม่ทันแล้ว ค่ะเข้าในเมืองกันคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะอีนางไปเฮ็ดธุระในเมืองกันเด้อพี่น้องเด้อจะไปซื้อขนมกับพี่คนไทยนำสั่งขนมแล้วไว้เราเฮ็ดขนมขายค่ะเฮ็ดขนมปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะหน่วยน้อยๆนะคะปอเปี๊ยะถั่วน่ะแล้วก็ซาลาเปาอีนางสั่งซาลาเปาหมูกับซาลาเปาถั่วเนาะค่ะเนาะใส่หวานนะพี่น้องใส่เค็มกับใส่หวาน ไปค่ะออกเดินทางกันแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย